ผู้เล่นหมายเลขสี่ห้าหก ผ่านค่ะ
สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ ตอนนี้คุณครูฝ้ายอยู่ในเกม Squid Game หรือ เจ ดี Game นั่นเองค่ะ เมื่อกี้คุณครูฝ้ายผ่านด่าน A E I O U แล้วนะคะเด็กๆ เย้ แต่ด่านต่อไปเด็กๆต้องช่วยคุณครูฝ้ายเล่นเกมนะคะ เราจะได้ผ่านไปด้วยกันนะ หมายเลขผู้เล่นของครูฝ้ายก็คือ สี่ห้าหก นั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเล่นด่านต่อไปกัน ไปก่อนที่จะเล่นเกมนะคะ เด็กๆจะต้องฝึกอ่านคำสระอุกับคุณครูก่อนนะคะ เรามารู้จักสระอุกันก่อนนะ อ่า สิ่งที่นักเรียนเห็นตรงนี้ก็คือสระอุนั่นเองนะคะ เวลาเขียนก็จะม้วนหัวแล้วก็ลากลงมานะคะ สระอุเป็นสระเสียงสั้น เด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะ อุ อีกครั้งค่ะ อุ เก่งมากค่ะ สระอุเป็นสระเสียงสั้น แล้วก็จะเขียนอยู่ข้างล่างของพยัญชนะต้นด้วยนะคะไปเราไปฝึกอ่านคำสระอุกัน อ่ะเรามาดูคำแรกนะคะ ดูภาพนะ เด็กผู้ชายคนนี้กำลังถูกคุณแม่ดุอยู่เลยนะคะ เวลาเราอ่านเราจะอ่านสีดำก่อน แล้วค่อยอ่านสีแดงเหมือนเดิมนะคะลูก สีดำเป็นพยัญชนะต้น สีแดงเป็นสระนะคะ สะกดตามคุณครูนะ ดออุดุ อีกครั้งค่ะ ดออุดุ อ่านว่าดุ ดุก็หมายถึงว่ากล่าวตักเตือนนั่นเองนะคะ แสดงว่าเด็กคนนี้อาจจะไปทำเรื่องที่ไม่ดีมา คุณแม่ก็เลยดุว่ากล่าวตักเตือนนะคะ ต่อไป อ่ะนักเรียนดูฟันคนนี้สิ โอ้โห ฟันผุนั่นเองนะคะ อ่านตามคุณครูนะ ผออุผุ อีกครั้งค่ะ ผออุผุ อ่านว่าผุ ผุ ผุก็หมายถึงผุพังไปนะคะ หรือฟันคนนี้ฟันผุนะ เพราะว่าไม่ชอบแปรงฟันนั่นเองนะคะ ฟันผุก็จะปวดฟันมากเลยนะนักเรียนเห็นไหมเป็นดำๆแบบนี้นะคะ เด็กๆกินอาหารเสร็จแล้วก็ต้องแปรงฟันด้วยนะคะ กินขนมเสร็จก็ต้องแปรงฟันก่อนนอนนะ ไม่งั้นจะฟันผุแบบนี้นะคะ ต่อไป โอ้โห เป็นลมหมุนมาเลย ใครรู้จักบ้าง เขาเรียกว่าพายุนั่นเองค่ะ เด็กๆสะกดตามคุณครูนะ พออาพา ยออุยุ อ่านว่าพายุ อีกครั้งค่ะ พายุ พายุก็คือลมหมุนแบบนี้ค่ะ หรือลมที่พัดมาแรงนะคะ บางทีก็จะมีฝนตกมาด้วยนะ อย่างเช่นพายุฝนฟ้าคะนอง ก็คือจะเกิดฝนตกแล้วก็มีลมพัดแรงนั่นเองค่ะ ต่อไป อ่า บางคนรู้จักสิ่งนี้ เป็นว่าวชนิดหนึ่ง เขาเรียกว่าว่าวจุฬานั่นเองค่ะ อ่านตามคุณครูนะ จออุจุ ลอจุฬาออกเสียงลอนะคะ ลออาลา รวมกันอ่านว่าจุลา อีกครั้งค่ะ จุลา เก่งมากค่ะ จุฬาก็คือว่าวแบบนี้นะคะ ที่ลอยอยู่บนท้องฟ้านะ ต่อไป เด็กๆสะกดตามคุณครูนะคะ ทออะทะ ลออุลุ อ่านว่าทะลุ อีกครั้งค่ะ ทะลุ ทะลุก็คือเจาะให้เป็นรูเข้าไปนะคะ อย่างเช่นตะปูอันนี้ก็ถูกตอกเข้ามาทะลุไม้ไปด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นรูแล้วก็ทะลุมาอีกฝั่งหนึ่งนั่นเองค่ะ ต่อไป โอ้โห บางคนดูป้ายก็รู้เลยว่าไปที่ไหนนะคะอ่ะเด็กๆสะกดตามครูนะ สออุสุ ขออาขา อ่านว่าสุขา อีกครั้งค่ะ สุขา สุขาก็คือห้องน้ำนั่นเองนะคะ นักเรียนบางคนเคยไปเที่ยวตามห้างสรรพสินค้า ถ้าอยากจะเข้าห้องน้ำมากเลยต้องมองหาป้ายสัญลักษณ์แบบนี้ สัญลักษณ์ผู้ชายและผู้หญิงแบบนี้หมายถึงห้องน้ำนะคะ หรือเรียกอีกอย่างว่าสุขานั่นเองค่ะ ต่อไป โอ้โห ตัวนี้หลายๆคนรู้จักเลยนะคะ เป็นแมลงชนิดหนึ่ง อ่านตามคุณครูนะ จะมีตัวสะกดนะคะ ตัวสะกดคุณครูจะใช้เป็นสีฟ้า อ่านหลังสุดเลยนะ อ่านตัวยอยักษ์ก่อนสีดำ ตามด้วยสระสีแดงและตัวสะกดสีฟ้านะคะ สะกดตามคุณครูนะ ยออุงอยุง อีกครั้งค่ะ ยออุงอยุง อ่านว่ายุง ยุง ยุงก็หมายถึงแมลงชนิดหนึ่งนะคะ เด็กๆหลายคนโดนยุงกัด ยุงมันจะกินเลือดของมนุษย์เป็นอาหาร มันก็จะมาเจาะตามผิวหนังแบบนี้แหละค่ะ ถ้าเป็นยุงลายแบบนี้อันตรายนะคะ อาจทำให้เกิดโรคไข้เลือดออกได้ เด็กๆต้องระวังอย่าให้ยุงกัดนะ โอ้โห หลายๆคนรู้จักเจ้าตัวนี้ดีเลยนะคะ อ่า บางคนเคยกินด้วยนะ ปลาอะไรนะ เดี๋ยวเด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ ปลออาปลา ดออุกอดุก อ่านว่าปลาดุก อีกครั้งค่ะ ปลาดุก อ่า ปลาดุกมีสระอุตรงนี้นะคะ ปลาดุกก็คือเป็นปลาชนิดหนึ่งนั่นเองค่ะ หลายๆคนอาจจะเคยกินด้วยนะคะ จะเป็นปลาดุกย่างก็ได้ หรือปลาดุกทอดก็ได้ ไหนใครชอบทานปลาดุกบ้าง อ่า อร่อยนะคะ ต่อไป โอ้โห สิ่งนี้หลายๆคนรู้จักเลยติดอยู่กับเสื้อ เขาเรียกว่ากระดุมนั่นเองนะคะ สะกดตามคุณครูนะ กรออะกระ รอเรือกระดกลิ้นนะคะ ดออุมอดุม อ่านว่ากระดุม อีกครั้งค่ะ กระดุม กระดุมก็คือสิ่งที่เอาไว้ติดเสื้อนะคะ ให้เสื้อสองฝั่งเนี่ยมาชนกันนั่นเองนะ บางคนก็ติดกระดุมได้แล้วนะคะ ชุดนักเรียนนะคะ จะมีกระดุมอยู่ด้านหน้านะนักเรียนลองสังเกตดูนะ ฝึกติดกระดุมเองให้ได้นะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดเปิดเรียนออนไซต์ได้เมื่อไหร่เราจะได้มาเจอกันนะ ต่อไป โอ้โห คนนี้อาหารเต็มเลยนะคะ กินเยอะมาก เขาเรียกอีกอย่างว่ากินจุนั่นเองค่ะ สะกดตามคุณครูนะคะ กออินอกิน จออุจุ อ่านว่ากินจุ อีกครั้งค่ะ กินจุ กินจุก็คือกินในปริมาณที่เยอะมากๆเลยนะคะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ตอนนี้เรารู้จักคำสระอุกันแล้วนะ เอ๊ะ มีเสียงประกาศมาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ เจ ดี Game เกมต่อไป คือเกมแกะน้ำตาลคำสระอุ ขอให้ผู้เล่นฟังคำใบ้ความหมายของคำ แล้วหาแผ่นน้ำตาลคำสระอุที่เกี่ยวกับคำใบ้ เมื่อเจอแล้วให้อ่านและแกะแผ่นน้ำตาล ดูภาพเฉลยความหมายด้านใน ถ้าตอบถูกจึงจะผ่านเข้ารอบ ขอให้โชคดี เริ่มเกมค่ะ
เอาละค่ะ เด็กๆต้องช่วยคุณครูฝ้ายตามหาคำแล้วล่ะค่ะ คำใบ้แรกก็คือ เป็นการว่ากล่าวตักเตือนไม่ให้ทำสิ่งที่ไม่ดีค่ะ คำว่าอะไรนะ ช่วยกันหาหน่อยเร็ว ระหว่างหาคุณครูฝ้ายเต้นรอนะ นักเรียนเต้นด้วยค่ะ ว่ากล่าวตักเตือนไม่ให้ทำสิ่งที่ไม่ดี เขาเรียกว่าอะไรคะ ใครเจอแล้วชี้ได้เลยนะ คำไหนเอ่ย อันนี้ใช่ไหมคะ เรามาดูกัน คำนี้อ่านว่า ดออุ ดุ ใช่หรือเปล่านะ แกะน้ำตาลก่อนนะ ถูกต้องค่ะ คำนี้อ่านว่า ดุนั่นเองนะคะ เก่งมากค่ะ คำต่อไป เป็นลมพัดอย่างแรงเลย บางทีทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองด้วย เขาเรียกว่าอะไรคะ ลมแรงมากเลย หาเร็ว หาเร็ว เต้นรอคำไหนเอ่ย ชี้เร็ว ชี้เร็ว อันนี้ใช่ไหม คำนี้อ่านว่า พออา พายออุ ยุ พายุ ใช่ลมพัดแรงหรือเปล่า เดี๋ยวแกะน้ำตาลก่อนนะ ถูกต้องค่ะ คำนี้ก็คือคำว่า พายุนั่นเอง เก่งมากค่ะเด็กๆ ต่อไปคำใบ้ก็คือ ห้องน้ำเรียกอีกอย่างว่าอะไร ห้องน้ำนะคะ เอาหาเร็วใครเจอแล้วชี้เลย เต้นหรอ บางคนเจอแล้ว คำนี้ใช่ไหม คำนี้อ่านว่า สออุ สุ ขออา ขา อ่านว่าสุขา ใช่ห้องน้ำหรือเปล่า เดี๋ยวแกะน้ำตาลก่อน อ่าถูกต้องค่ะ เก่งมากเลย คำนี้ก็คือ สุขานั่นเองนะคะ ห้องน้ำค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ สามข้อแล้วนะ ต่อไป เป็นแมลงชนิดหนึ่งค่ะ ชอบกินเลือดของมนุษย์ เต้นหรอใครเจอแล้วชี้ได้เลย ช่วยหาหน่อยเร็ว บางคนเจอแล้วอยู่ไหนเอ่ย อันนี้ใช่ไหม คำนี้อ่านว่า ยออุงอ ยุง เป็นแมลงหรือเปล่า แกะน้ำตาลก่อน อ่าเก่งมากเลยค่ะ ถูกต้องนะคะ คำนี้ก็คือ ยุงนั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ โอ้โห เป็นคนกินเยอะมากเลยอะ อาหารเต็มโต๊ะแต่กินหมด เขาเรียกว่าคนกินอะไรนะ หาเร็วหาเร็วอยู่ไหน อันนี้หรือเปล่า เอ๊ะ หรืออันนี้ บางคนเจอแล้วชี้เลยค่ะ อยู่ไหนเอ่ย กินเยอะมากๆเลย อ่า คนเจอแล้ว นี่นั่นเองนะคะคำนี้อ่านว่ากออินอกิน จออุจุ อ่านว่ากินจุ กินจุ เอ๊ะ ใช่หรือเปล่านะ เดี๋ยวแกะน้ำตาลก่อน อ่าเก่งมากเลยค่ะเด็กๆ นี่ไง กินจุนั่นเองนะคะคำต่อไป เป็นสิ่งที่เอาไว้ติดเสื้อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ทำให้เสื้อสองฝั่งติดกันค่ะ อ่าคนเจอแล้ว นี่ไง อ่านว่ากรออะกระดออุมอดุม อ่านว่ากระดุมใช่หรือเปล่า แกะน้ำตาลก่อน เก่งมากเลยค่ะ กระดุมเอาไว้ติดเสื้อนั่นเองนะคะ ต่อไป เป็นปลาชนิดหนึ่งค่ะ ย่างกินก็ได้นะ อร่อยด้วย อ่าบางคนเจอแล้ว นี่ไง คำนี้อ่านว่า ปลาดุก ปลออาปลา ดออุกอดุก อ่านว่า ปลาดุก ใช่หรือเปล่า แกะน้ำตาลก่อน เก่งมากเลยค่ะ ถูกต้องนะคะ ต่อไป เป็นสิ่งที่ลอยบนท้องฟ้าได้ ทำมาจากกระดาษด้วยนะคะ ว่าวอะไรนะ อ่านว่า จออุจุลออาลา จุลา ใช่ว่าวหรือเปล่า แกะน้ำตาลก่อน ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลย คำต่อไป ฟันที่เป็นรอยดำๆ แปรงไม่สะอาดเขาเรียกว่าฟัน ฟันอะไรนะ ฟันผุ อยู่ไหนเอ่ย คำไหน คำไหน เขาเรียกว่าฟันผุนั่นเอง สะกดตามคุณครูนะ ผออุผุ ใช่หรือเปล่า แกะน้ำตาลก่อน ถูกต้องค่ะ และคำสุดท้ายก็คือ คำว่า ทออะทะลออุลุ อ่านว่า ทะลุ ทะลุใช่หรือเปล่านะ ใช่เลย เห็นไหมคะ ตอกตะปูทะลุอีกฝั่งหนึ่งเลยนะ ตอบถูกทุกข้อเลย เก่งมากๆเลยค่ะ
ผู้เล่นหมายเลขสี่ห้าหกและนักเรียนเลือกคำได้ถูกต้องทุกคำ เพราะฉะนั้นผู้เล่นหมายเลขสี่ห้าหกผ่านค่ะ
สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ คุณครูฝ้ายอยากให้เด็กๆทุกคนคัดคำสระอุทั้งหมด สิบ คำนะคะ โดยเริ่มจากนักเรียนจุดบรรทัดแรกก่อนนะคะ หน้าเส้นแดงนะ เขียนคำว่าคำสระอุนะคะ แล้วก็เขียนข้อหนึ่งถึงข้อสิบไทยนะคะ หน้าเส้นแดง แล้วก็เขียนคำสระอุให้ครบทั้งหมด สิบ คำที่เราเรียนกันไปในวันนี้ ขีดเส้นใต้แล้วก็เขียนชื่อตัวเองบรรทัดด้านล่างด้วยนะคะ เด็กๆสู้ๆนะลูก คัดลายมือสวยๆนะคะ คุณครูฝ้ายและคุณครูใส่ชั้นป หนึ่งรอให้คะแนนอยู่ค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณภาพประกอบจาก Google รูปแบบเกมและเครื่องแต่งกายนะคะ จากซีรีส์เรื่อง Squid Game รวมถึงเพลงและวิดีโอประกอบ Squid Game จาก YouTube ช่องต่างๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ คุณครูฝ้ายต้องไปแล้วนะเด็กๆ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย